สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่ง ลูกเป็ดครับ ลูกเป็ด มีหลากหลายสายพันธุ์ครับ มีลูกเป็ดพันธุ์ บางปะกง พันธุ์ปากน้ำ พันธุ์นครปฐม ลูกเป็ดอีเหลียง เป็ด บาบารี่ เป็ดหัวจุกครับ มีหลายพันธุ์อยู่ครับ กำลังกินครับไว้กำลังกิน ก็ตอนเช้าๆครับ บางปะกงนี่ก็เป็นเป็ดไข่ที่ไข่ค่อนข้างดีครับ พันธุ์บางปะกง เป็นการผสมกันระหว่าง เป็ดพันธุ์ปากน้ำกับเป็ด พันธุ์กากีแคมเบลครับ เขาเรียกว่ากากีบางปะกง โดยที่ เพิ่นผสมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามแล้วครับ ทางศูนย์วิจัยเขาสอนผสม แจกจ่ายให้เกษตรกรนำมาเลี้ยงครับ เอาข้อดีของเป็ดพันธุ์ปากน้ำก็คือความทนทานต่อโรคความอากาศในประเทศไทย แล้วก็ ข้อดีของเป็ดพันธุ์ บางปะกง เอ้ย พันธุ์ไอ้กากีแคมเบลคือไข่ดกครับ มาผสมกัน อ่า จุดเด่นของ สองสายพันธุ์มาผสมกันครับ ไข่ก็ตกประมาณปีละสามร้อยฟองต่อปีครับ เป็ดสายพันธุ์บางปะกง กากีบางปะกงครับ เขาเขาเรียก ไข่ดีครับสายพันธุ์นี้ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกชุดหนึ่งครับ ชุดหนึ่ง เป็นที่รุ่นที่ใหญ่กว่านี้จักหน่อยครับ ครับ เป็ดฮ้อนมา พักเล่นน้ำอยู่ใต้ร่มไม้ครับ ใครสนใจเป็ดก็ สามารถสอบถามได้ครับ หรือ มาแวะเยี่ยมชมได้ครับ ฟาร์มอยู่จังหวัดปราจีนบุรีครับ อำเภอเมืองครับ ยินดีต้อนรับ แฟนคลับ เอฟ ซี ที่สนใจเป็ดครับ สนใจหรือสอบถามวิธีการเลี้ยงหรือวิธีการฟัก ลูกเป็ดก็สามารถสอบถามได้ครับ แต่นี่ก็มีสองเดือนแน่สามเดือนแน่ครับ ครับตอน เป็นลูกเป็ด ที่ผมเคยถ่ายคลิปให้เบิ่งช่วงที่ น้อยๆอยู่ครับ อาจจะประมาณเดือนที่แล้วครับ ครับ ชุดนี้ก็สอบถามได้ครับ เป็ดอีเหลียงเป็ดมันหลาดเป็ดพันธุ์ปากน้ำ สอบถามได้ครับ ผ่อนไดโฮมไม้ครับ อากาศมันค่อนข้างร้อน บางชุดก็เล่นน้ำอยู่ก็มีครับ หาเล่นน้ำเล่นท่า แดดมันร้อน แดดร้อนร้อนครับ แดดร้อนคักครับช่วงนี้ ฟักลูกเป็ดก็บ่ได้ฟักเลยครับช่วงนี้แดดมันร้อนหลายอุณหภูมิมันเกินครับตู้ฟัก แดดร้อนร้อน ลมพัดเย็นๆครับอยู่ใต้ร่มไม้ครับ ใต้ร่มไม้ลมพัดเย็นๆนี่ก็ นครปฐมครับ สนใจสอบถามได้ครับเป็ดพันธุ์นครปฐม ปากน้ำ ได้ครับ อากาศคลายร้อนครับ ออนไลน์